สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอัปเดตสนามบินสุวรรณภูมิกันอีกวันนะเรามาอัปเดต 16 มีนาคม 2022 นะครับจะพาไปดูชั้น 2 ผู้โดยสารขาเข้าทั้งหมดนะครับทั้งชั้นเลยนะเริ่มจากฝั่งทิศตะวันตกเลยนะครับก็จะมีเซเว่นที่เปิดใหม่นะอยู่ชั้น 3 ประตู 10 นะครับซึ่งจากมุมนี้นะครับเราก็สามารถมองลงไปตรงโถงอาคารผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศได้นะซึ่งจะอยู่ประตู 9 กับประตู 10 ในเวิร์กนี้นะครับจะเห็นว่าตอนนี้มีผู้โดยสารทยอยเข้ากันมาเรื่อยๆเลยนะครับมากันอยู่เรื่อยๆเลยเดี๋ยวเราเดินต่อไปเรื่อยๆนะครับเซเว่นนี้เป็นเซเว่นที่ใหญ่มากจริงๆครับทุกคนซึ่งหน้าเซเว่นเราก็มองลงไปจะเป็นทางออกประตู 10 นะครับซึ่งผู้โดยสารจะออกทางนี้กันเป็นประตูหลักเลย ก็ถือได้ว่า Test and Go เวอร์ชันล่าสุดนี้ทำให้ผู้โดยสารเดินทางเข้ามาที่สนามบินสุวรรณภูมิกันเยอะเหมือนกันครับช่วงนี้ก็ทยอยเข้ามากันอยู่เรื่อยๆเลยนะครับทุกคน โถงขาเข้าระหว่างประเทศโซนนี้นะครับจะออกได้ 2 ประตูนะครับคือประตู 10 ตะกี้นะครับแล้วก็ออกที่ประตู 9 ทางนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับก็จะเห็นได้ว่าข้างนอกจะมีทั้งรถตู้แล้วก็รถยนต์นะครับมารอรับผู้โดยสารกันเยอะเลยร้านค้าในเวิร์กนี้ตั้งแต่ประตู 9 จนถึงประตู 8 ปิดปรับปรุงทั้งหมดนะครับแล้วก็จะมีที่นั่งรอให้ผู้โดยสารนั่งรอด้วยเราเดินมาถึงโถงบริเวณประตู 8 ชั้น 2 กันแล้วนะทุกคนซึ่งเปิดอยู่นะครับให้กับผู้โดยสารภายในประเทศมีประชาสัมพันธ์ท่าอากาศยานอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วก็ถัดกันก็จะเป็นเคาน์เตอร์รถเช่านะครับที่มีให้เลือกหลายยี่ห้อมากๆเลยนะครับทุกคนในโซนนี้ส่วนใหญ่ผู้โดยสารที่มาใช้บริการจะเป็นผู้โดยสารในประเทศนะครับเพราะผู้โดยสารที่มาจากต่างประเทศจะออกประตู 9 กับประตู 10 เท่านั้นประตู 7 ปิดนะครับไม่สามารถเข้าออกได้นะครับแล้วก็จะเห็นว่าร้านค้าตั้งแต่ประตู 7 ยาวเป็นต้นมาเลยนะฮะยาวจนมาถึงประตู 6 เลยนะครับยังคงปิดปรับปรุงอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับทุกคน ประตู 6 ก็ปิดเหมือนกันนะครับประตู 6 ปิดประตู 7 ปิดนะครับไม่สามารถใช้ข้างงานเข้าออกได้นะครับเวิร์กนี้จะเป็นโถงอาคารผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศนะครับที่ปิดอยู่นะที่อยู่ระหว่างประตู 5 กับประตู 6 นะครับถ้าผู้โดยสารที่เข้ามาจากต่างประเทศนะครับจะไปใช้โถงที่อยู่ฝั่งทิศตะวันตกคือประตู 9 กับประตู 10 แทนนะครับ ประตู 5 ชั้น 2 นะครับจะเป็นประตูที่สามารถเข้ามาในตัวอาคารได้นะครับแล้วก็จะมีจุดวัดอุณหภูมิอยู่ตรงนี้ด้วยนะ แต่ร้านค้าที่อยู่ตั้งแต่ประตู 5 ยาวไปจนถึงประตู 4 ก็คือปิดปรับปรุงทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราต้องมาคอยติดตามว่าจะทยอยเปิดกันเมื่อไหร่นะครับ เราเดินมาถึงโถงบริเวณประตู 4 ชั้น 2 แล้วนะครับทุกคนซึ่งใกล้กับโถงภายในประเทศแล้วนะประตู 4 ตรงนี้นะครับประตู 4 ชั้น 2 ปิดนะครับไม่สามารถเข้าออกได้เหมือนกัน เดินวกมาทางด้านในนะครับนี่คือโถงทางเดินฝั่งทิศตะวันออกแล้วนะขวามือจะเห็นว่ามีห้องน้ำตรงนี้ก็เปิดให้บริการอยู่นะครับซึ่งห้องน้ำจะอยู่ติดกับสำนักงานของตำรวจท่องเที่ยวเลยนะครับสามารถมาติดต่อตรงนี้ได้เลย ถัดมานิดนึงจะเป็นร้านลอสันนะครับเป็นร้าน convenience store นะครับที่อยู่ตรงข้ามกับประตู 3 เลยนะครับหาไม่ยากเลยนะครับใกล้ๆกับโถงภายในประเทศนะครับ ตรงนี้จะเป็น meeting point นะครับที่อยู่บริเวณประตู 3 เลยซึ่งจะเป็นจุดนัดพบของหลายๆท่านนะครับ แล้วก็จะมีร้านหนังสือนายอินด้วยนะครับถัดไปก็จะเป็นร้านกาแฟวาวีนะครับที่อยู่ในโซนนี้นะครับแต่ถัดจากนั้นไปนิดเดียวเป็นร้านค้าที่ปิดปรับปรุงจนถึงประตู 2 เลยนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นโถงอาคารผู้โดยสารขาเข้าภายในประเทศนะครับที่จะมีร้าน Krispy Kreme นะครับมีร้านพายเฟสนะครับเล็กๆหน่อยนะครับแล้วก็ร้านกาแฟพันธ์ไทยนะครับ3ร้านอยู่ติดกันเลยเปิดให้บริการอยู่นะ ส่วนโถงอาคารผู้โดยสารขาเข้าภายในประเทศบริเวณนี้ก็มีผู้โดยสารมารออยู่บ้างนะครับถือว่าช่วงนี้มีผู้โดยสารเดินทางภายในประเทศกันอยู่เรื่อยๆเลยครับข้างหน้าเป็นประตูหนึ่งที่ปิดอยู่นะไม่สามารถเข้าออกได้เหมือนกันครับ ส่วนร้านค้าที่อยู่ถัดจากประตูหนึ่งเป็นต้นไปทั้งหมดเลยนะปิดปรับปรุงยาวทั้งแถบเลยนะครับยาวทั้งหมดเลยนะ แล้วก็จะมีที่นั่งบริเวณประตู1ชั้น2ซึ่งอยู่ในเวิร์กนี้นะครับให้บริการผู้โดยสารด้วยมีห้องน้ำด้านมุมในสุดนะครับบริเวณประตู1ชั้น2นะครับ เราเดินกันต่อเลยนะครับเดี๋ยวเราเดินวกไปที่โถงอาคารผู้โดยสารขาเข้าภายในประเทศนะครับทุกคนซ้ายมือก็จะเป็น Baggage Service ของการบินไทยนะครับที่อยู่ใกล้ๆกับโถงขาเข้าเลยนะ เราเดินตรงไปข้างหน้าจะเป็นทางออกประตู2นะครับประตูนี้จะออกอย่างเดียวนะครับถ้าเข้าอีกทีหนึ่งจะไปเข้าที่ประตู5เลยนะครับต้องระวังกันนิดนึง บริเวณ Meeting Point นะครับตรงประตู3ชั้น2ก็มีทางออกที่ประตู3ได้เหมือนกันครับทุกคนสามารถออกได้ทางนี้เหมือนกัน ติดกับประตู 3 จะมีเคาน์เตอร์ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับขวามือแล้วก็ซ้ายมือจะเป็นประชาสัมพันธ์ท่าอากาศยานที่เปิดให้บริการอยู่เหมือนกันนะครับมาสอบถามที่นี่ได้เลย นี่คือสถานการณ์ล่าสุดของอาคารผู้โดยสารขาเข้าชั้น2นะครับตั้งแต่ฝั่งทิศตะวันตกนะครับมาจนถึงทิศตะวันออกเลยขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามรับชมคลิปจนจบเลยนะครับแล้วก็ฝากกด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับถ้าเกิดท่านใดที่ยังไม่ได้กดนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยไปด้วยกันนะครับแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคน